ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านในคลิปนี้ผมมาบอกถึงนะฮะนักเตะ Player of the Week ครับที่จะมาสัปดาห์นี้ครับมีใครกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ